โอเมก้า สาม อาหารสมองอันดับหนึ่ง กินแล้วฉลาด ความจำดี ห่างไกลอัลไซเมอร์ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องความคิดดีนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของสุดยอดสารอาหาร ที่ทุกคนควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณอยากมีสมองที่ฟิตเปรี๊ยะ ความจำดีเยี่ยม และห่างไกลโรคสมองเสื่อมครับ นั่นก็คือโอเมก้า สาม หรือโอเมก้า สาม นั่นเองครับ คุณอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้บ่อยๆ แต่รู้ไหมครับว่าทำไมมันถึงสำคัญกับสมองของเราขนาดนั้น วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึงบทบาทมหัศจรรย์ของโอเมก้า สาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง DHA และ EPA ที่เป็นหัวใจสำคัญในการบำรุงสมองของเราครับ ถ้าคุณอยากมีสมองที่ทำงานเต็มประสิทธิภาพ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ มาดูกันเลย โอเมก้า สาม ฮีโร่ผู้สร้างและบำรุงสมอง โอเมก้า สาม ไม่ใช่แค่ไขมันดีทั่วไปนะครับ แต่มันคือกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง DHA หรือ Docosahexaenoic Acid และ EPA หรือ Eicosapentaenoic Acid ซึ่งเป็นสองพี่น้องตัวหลักที่มีบทบาทสำคัญกับสมองของเราอย่างมากครับ DHA โครงสร้างหลักของสมอง ลองนึกภาพสมองของเราเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ ๆ นะครับ DHA ก็คืออิฐบล็อก และโครงสร้างหลักที่ใช้สร้างผนัง และส่วนประกอบสำคัญของบ้านหลังนี้เลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยื่อหุ้มเซลล์สมอง และเซลล์ประสาทครับ การมี DHA เพียงพอจึงสำคัญมาก ๆ ต่อโครงสร้างที่แข็งแรง และสุขภาพของสมองเราครับ เพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารของสมอง เมื่อโครงสร้างดีแล้ว การทำงานก็ต้องดีตามครับ โอเมก้า สาม โดยเฉพาะ DHA ช่วยให้เยื่อหุ้มเซลล์สมองมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ทำให้การส่งสัญญาณประสาทและการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองเป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เราความจำดี มีสมาธิ และเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้นครับ ลดการอักเสบในสมอง รู้ไหมครับว่าการอักเสบเรื้อรังในสมอง เป็นหนึ่งในตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม และโรคทางระบบประสาทต่างๆ ครับ แต่โชคดีที่โอเมก้า สาม มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบได้ดีเยี่ยมครับ มันช่วยปกป้องเซลล์สมองจากการถูกทำลาย ทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างราบรื่น และมีสุขภาพดีในระยะยาวครับ ป้องกันภาวะสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ นี่คือข่าวดีสำหรับทุกคนครับ งานวิจัยหลายชิ้นชี้ชัดว่า การบริโภคโอเมก้า สาม ที่เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง DHA สัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมตามวัย เช่น โรคอัลไซเมอร์ และโรคพาร์กินสันครับ โอเมก้า สาม อาจช่วยลดการสะสมของโปรตีนผิดปกติ ที่เป็นสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะครับ ช่วยปรับสมดุลอารมณ์และลดความเครียด นอกจากสมองจะฉลาดแล้ว อารมณ์ก็ต้องดีด้วยครับ โอเมก้า สาม โดยเฉพาะ EPA มีบทบาทในการปรับสมดุลของสารสื่อประสาทในสมอง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวล ทำให้เราอารมณ์ดีขึ้น จัดการความเครียดได้ดีขึ้นครับ สำคัญต่อพัฒนาการสมองในเด็ก สำหรับคุณแม่และคุณพ่อที่กำลังวางแผนมีน้อง หรือมีลูกน้อยอยู่แล้ว โอเมก้า สาม โดยเฉพาะ DHA มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาสมอง และระบบประสาทของทารกตั้งแต่ในครรภ์เลยนะครับ การได้รับโอเมก้า สาม เพียงพอ ส่งผลดีต่อพัฒนาการด้านสติปัญญา การสื่อสาร และพฤติกรรมของเด็กๆ ครับ กินอะไรถึงจะได้โอเมก้า สาม เพียงพอ เมื่อรู้ประโยชน์ขนาดนี้แล้ว เราจะหาโอเมก้า สาม ได้จากไหนบ้างครับ ง่ายๆเลยครับ ปลาทะเลน้ำลึก และปลามีไขมันสูง นี่คือแหล่งที่ดีที่สุดของ DHA และ EPA ครับ เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคคาเรล ปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลาเฮอริง ปลากระพง ปลาทู ปลาช่อน ปลาสวาย แม้จะเป็นปลาน้ำจืดบางชนิด ก็มีโอเมก้า สาม สูงนะครับ พยายามกินปลาเหล่านี้อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ น้ำมันปลาสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้กินปลาหรือกังวลว่าจะได้รับไม่พอ อาจพิจารณาอาหารเสริมน้ำมันปลาครับ แต่ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ เมล็ดพืชบางชนิด มีกรดไขมัน เอ แอล เอ ซึ่งร่างกายสามารถแปลงเป็น EPA และ DHA ได้บ้างครับ เช่น เมล็ดแฟลกซีด หรือน้ำมันเมล็ดแฟลกซีด เมล็ดเจีย วอลนัท การได้รับโอเมก้า สาม อย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาสุขภาพสมองให้แข็งแรง ทำงานได้ดี และช่วยป้องกันความเสี่ยงของโรคสมองได้ในระยะยาวครับ อย่ารอช้าที่จะเพิ่มโอเมก้า สาม เข้าไปในมื้ออาหารของคุณนะครับ เพื่อสมองที่สดใสและชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และทำให้คุณเข้าใจความสำคัญของโอเมก้า สาม กับสมองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆ และคนในครอบครัวได้รู้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยพัฒนาชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจจากช่องความคิดดี ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ